3 2 1ค่ะ ทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทาง
จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดโครงการคัดแยกขยะต้นทาง อบต.เหนือเมือง ยกระดับหมู่บ้านสะอาดต้นแบบ วันที่ 18 กันยายน 2568 ณ ศูนย์ประชุมสาเกตฮอลล์ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการคัดแยกขยะต้นทาง ประจำปีงบประมาณ 2568 จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนและนักเรียนเข้าร่วม ภายในงานมีกิจกรรมการประกวดหมู่บ้านสะอาดต้นแบบ การเดินแฟชั่นโชว์เสื้อผ้าจากวัสดุรีไซเคิล การแสดงจากเยาวชนอาสาสมัครรักโลก และการจัดนิทรรศการด้านสิ่งแวดล้อม และการคัดแยกขยะจากทั้ง 23 หมู่บ้าน รวมถึงโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่ โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ลดปริมาณขยะมูลฝอย และสร้างหมู่บ้านสะอาดต้นแบบ เพื่อเป็นต้นแบบการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในตำบลเหนือเมืองต่อไป